เฮ้ยเกียมเครื่องไปแท้งได้หนิน่ะเอาเออถ่าบวัวไวแล้วถ่าบ่กี่ว่าถ่าซางมาเจา้าหน้าบัวบัวไวยเลยนะเ <c oughs> จ้าสิบอันนี้บ่ปงเมืเลยบ่นะ่ะเออปงทรายเข่าได้撒อยู่เทิงบ่อืมแต่อยู่ลุมเมื่อไรได้เนาะไก่กามันบังเทื่ยนหนึ่งไปหนึ่งมากบริกรได้ก็มีได้นี่น่ะ ่อยเคยเป็นลายเทื่อยได้นี่นะมันมีแนวคัดกดมันเลย <c oughs> เคยเป็นลายได้ข่อยนี่เออน่ะหนึ่งจะิดนั่นก็ได้เิ่อพันเอาไม้กระด้ามาปีนเขากินี่ทาอัน หนึ่งเชตนั่นกับตัวนั่นกันคื้อกันนะไดเนาะคณาผู้เลืองเนี่กับตัวนี้แล้วข่อยคากัวเนี่ยแมนคณามีอันนั้นมันมีในห้องมันดีๆนี่ถ้าเขาคัดไว้จะดีมันาก็ะซิบเวลาเป็นกอกแล้วแมนมันอยากซื้อหนึ่งตัวนะแมนมันอยากซื้อมันอยากเปียกเวลาเขาใส่น้ามาหนึ่งลายนิดนึงเน่มันอยากซื้ออย่างเงี้ย ได้ยังกินเศร้าแล้วมั้งนี่กลบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกลับมานี้มาอยู่ที่ดินตอนตอนอเนี่ยเฮือนซานของน้องลูกป่าคือเก้าแต่เศร้าแต่เสียวเลยพี่น้องเลยอ้าวเนะาะมานี้กา้องลูกป่าก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะ มาถามเบื่องอาการของน้องแล้วก็มาแสดงความดีใจกับน้องลูกป่าเพิ่นเนาะมาแสดงความดีใจกับน้องลูกป่าเพิ่นเมื่อวานนี่ทางบาเตียงกะสี่ว่าเห็นบบาเตียงเพิ่นที่มาแจ้งข่าวดีน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องลูกป่าอาการนักเตะพี่น้องเลยถึงขั้นใส่น้ำเกลือเนาะจากคนญาติเค็มก็ต้องย่อมพี่น้องเลยย่อมให้เพิ่นแทงเพราะว่าถามบ่อสั่นบอกเศร้ายไงพี่น้องเลยเนาะ เกบปวดอันไดกันมันควรลดละเมย่ว่าย่านจำได้ก็ต้องน้อมหมืนนพี่น้องเลยอเมื่อวานเบิง่งดูน้องพี่น,อน้องเนาะอ่ะโอเคแล้วพี่น้องเด้อไปเบึง่งไปชมไปถามอาการของน้องเ่นศร้า,า,ดา,าได้บ่เนาะอ่าไปพ,พี่น้อง,ง,อง,องเลยขับ้องไปเบึ่งไปนมอมจำได้ไป อยู่ที่เฮือนน้องป่าอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะโอ้อาหนึ่งเข่ายังมุดซุกอยู่มือนี่โอ้อ่าเป็นไงสบายดีติดเบ็ดโดนบ้ามเมื่อวานนี่เลยอ่าฮโมงคนทอดใหน้นะแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งนอนอยู่ตารางหันเลย เออิ่นใหญ่เข้าไปในเฮือนมาเลยเนาะเอ้าิ่นเตรียมไปใช่นี่ทางระเบานี่สิเมื่อบ้านบ่น,นี่โอ้ออตอัหนึ่งเขา่ากำลังชิสุกเนาะโอ้ยนี่น้องเลยน้องป่ามานี่อาการถือว่า เริ่มบไวแล้วพี่น้องเลยหนึ่งเข่าก็เริ่มอยากสวยแล้วมื่อนีนะ่เ <c> น <oughs> าะเป็นยังไงแน่ละ่ะมื่อนี่ยังวินบินหัวเนาะโดยเจ้าสิบอันนี้บ่ปงเมื่อยบ่นะ่ะเออลองรายเข่าได้ะอยู่เทิงบ่แต่อยู่ลุมอ,ยอยมะไรได้เนาะไก่กามัน cục thì để nó không oh, bài đi đó thằng nào bao rồi sợ bài đi thằng nào xào vừa năm nó rồi à, đây khỏi ไม่รู้ป่สครับไมรูบอติดป่ะเออเนาะเออนี่นีเออมันโมเมนแนวมันน่ะนี่น่ะมันกับมันก็ติดแล้วเหรออ่า เนี S <S <an itary> ม่มันยิบแยงใช่ไหมกับเป็นกวยขึ้นมาแบบคือเขาขายนะเออนะเนวคัดยิบแยงมันกับบมีเนาะอันนี้กนมันนี่บางเถื่อนหนึ่งไปหนึ่งมากบริกินได้ก็มีได้นี่นะคอยเคยเป็นลายเถื่อได้นี่นะบุมีแนวคัดกดมันเลยเคยเป็นลายได้คอยนี่เออนะหนึ่งจะจะนั่งก็นได้ Uh เพิ่นเอาไม้กระด้ามาปีนห้องกินแ่วอันหนึ่งเชนตัวนั่นกับตัวนั่นกันซ,ซ,ซ,ซื้อกันนะนะเนาะคณะผู้เลื่องในกับตัวนี้แล้วข่อยคาก,กวัวนะนี่แ,แมนคณะมีอันนั้นมัน,ะม,นมีเนวห้องมันดีนี่ยถ้าเขาคัดไว้จะดีเวลา็กิกันเป็นกอกแน่นมันอยากซื้อหนึ่งตัวนะแน่นมันอยากซื้อมันอยากเปียก เวลาเขาใส่น้ำมาหนึ่งลายนิดหนึ่งมันอยากซื้อจังไงได้ยังกินเศร้าอะไรมื่อนี่ลวกมีป่ะปลากระป๋องปลาเตียงเบิดแล้วว่าเห็นอยู่ในเมือสองปองเบิร์ดอะไรตีปลากระป๋องปลาเตียงใช่ไมแม่ได้ปลากระปองปาเตียงซื้อมาปลากระป๋องปลาเตียง ปลากระป๋องเบาเตียงเลยนะเนาะเมนเบาเตียงมันธิตอ่าปากระป๋องตะกี้คอยกับพูนึงและไปซื้อมากินลายโตเด้ป่องหนึ no? ่งม uh, right. ีหางหกตัวคนนี no? uh, right. right? ้เมนพันพันเธ็ดมาแต่พุ่นแหละเพันเธ็ดมาแล้วก็ขายกำลุนกำลังได้ทุนได้ยังมาแล้วก็กำไรมันก็เอามาไปซอยเหลือคนอีกได้ยินเพิ่นว่าตะกี้ว่าเพิ่น เมนบรายเขาไปบได้มีคนอืมบรยบรคอยสู่เขาไปจนลายมิตรลงทั้งอ่าสวรรค์ลายอันบาเตียงเพื่อนไปนะจะไปทั่วแล้วบาเตียงอาสสพากันไปทังได้คือเห็นเตรียมอ่าอืมโดยโดยโดยอันบาเตียงเพื่นโทรมาบอกแบ ยังพูดคำตอบอ๋อยังพูดคำตอบฟังเบิ้งเนาะฟังเบิ้งหมดเตงินแล้โทรเออฟังเบิ้งหมดเตียงเพิ่นเพิ่นมาลถามเพิ่นเบิ้งมือนี้มือนี้เทพบอกคัับมือนี้เทพเข้ากับเขาจังบ่ได้ท้าเขาเขก็จังได้ถ่านะคขนาดมือใหม่เด้อสิเขากับหวยมีทางไปกับไปก่อนได้เนาะบางทีเราทั้งเพิ่นถ่ารถเอาล่างบ่อ่กผมไฟมีอยู่ลงไปต้มแล้วแน่มีนะต้มเลย phát cảnh hết kín đâu đấy. thả. Ăn được vậy. này nó. Ăn đấy. Ăn khẩu, ăn nạm, sai. tất cả ăn ya. Cháu cả phải ăn hơi, ăn ya mà ăn. Cháu. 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 mày Cháu. ม่ใ่ไ่ใช่น้องตาบ่อ oui นี่นะเอาขึ้นยาได้เอายาเด้เอายามาให้กินเอากินเข่ากินน ok ้ำได้หเ่กินเข่ากินน้ำกินยาใส่พักคอนได้เนาะอันทางอัน นาบ่าวอีกผู้หนึ่งได้เป็นเป็นียังเป็นกระเพาะกระเพาะบ่โอ๋อกระเพาะนี่อันตรายเลยกระเพาะนี่อยู่บ้านเท่านี่หลายคนเลยที่ว่ามูคู่คอยนี่แหละอ่าเป็นรากาไปใส่สล้มเขาน้ำเกลือนี่ซองทงซามทงแล้วจังลงกระเพาะนี่กินยาพื้นเมืองครับว่าอยากคอยเศร้าลงหรอกบคอยลงเน้นต้องไปหาหมอแบบเพิ่นแบบ ไปใส่มาใส่ก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นพระเนาะเป็นพระเมื่อนี้เพิ่นอาการนั้นเป็นยังไงได้ลงไปยังบงท่านไปเยี่ยมเพิ่นบ่ยังไปลงเยี่ยมอ๋อห้องหมอร้อยเก้าบอมีแต่ห้องหมอร้อยเก้าเนาะไปไร้าานว่ ใชเราไไ,ไปือเ่กินนอนนไปพราะาอันนัน,นพ,าพาไปซื้อเหอนเ็นป่าอ๋อเากินถือกินยาไปนะแต่ว่ากระเพาะนี้อันตรายสุดสดเลยเพราะว่า,วาค่อยเคยไปบวชยุดฟังไทยแหละเขากินเข่ามือละเทื่อเออินเข่า,ขามือละเทือ่ออะไรบ้านี่ตะตะเมนม,มันเลยบางคนมันบวดชินบวดยังมากกับเป็นกระเพาะกระเพาะไปอันตรายสุดสุด กินเผ็ดกินเค็มกินแนวมองแนวมันบ่ได้ได้กระเพาะนี่ขลังเลยทุกที่สุดจะเป็นกระเพาะนนะะิมกกูหิวข่าป้อนแต่หลาหน่อยนี่หิวข่าวป้อนข่าหนเพิ่นกินข่าวเนาะพอเพิ่นกินข่าวน้องปลากินขขาวกินเยอะกินน้ำอิ่มแล้วก็กินยาแล้วเห็วี่ยพักพะอนั่นเนาะมาถ่ายเขาหิวปลาได้ได้เขาไข่นะเขาต้องบังคับตัวเองนิดนึงกินหืดกินยาใส่กินข่าว บอยากก็ต้องกินเพราะเอากินยาไปเพราะอันพอมีในห้องทองอ้องกินลดเป็นกระเพาะถ้าจีว่าพื้นพอเท่าเขานี่อันมันสอดเลยกระเพาะสอดมันนี่ผ้านี่ว่าขออนุญาตนะพี่เด้จนทอดท้องน้อยไรเด้เขาเขาผ้าเขา,ป,าปูน,นเมนพอไปเห็นบาดเพลแล้วนี่บอก เห็นว่ากระเพาะเขายังย่านเลยเศร้ากับเศร้ากีะอีกกระเพาะนี่น้องไายผู้หนึ่งคือกันคันว่าเห็ดเวียกน้ำกันดีๆตะกี้เอาเห็ดเวียกเกี่ยวกับสร้างไม้เฟอร์นิเจอร์เห็ดน้ำกันสองคนเฮ็ดยู่ดีๆนี่ว่ามันขี้คาดมันแล้วมันเอาเจ็บมาเจ็บมาบางเือไปเยี่ยมมันโอ้มันโมเมนต์เลยบางเทือสิตายเอาดีแน้ำแนงขึ้นแนัขึ้นเนียนขึ้นเนียนขึ้น ฮาผูเบ่เคยเป็นโนด้วยนี่กิน้นืงก็ครับเออโมนี่ขี้ข้านแล้วอะโอนี่เห็ดเวียยน้ากันอน่า <c oughs> เอาเปรียบกันแล้วอะมันมาเบิงมันโมเมนต์ใแบบนี้มันสิตายดีได้บาดทงสลมหอยยายางอ้ <c oughs> โอ้โมเมนนี่วนี่วะเออแบบเข้าใจเข้าบ่เลยไอ้ <c oughs> นี่ยังโมเศ้าอยู่ได้คันว่าได้เป็นมานี่อาทิตย์นึงตเต็มเ็มกระเพาะนี่กับอีกอย่างเนาะอีกอย่างนี่ก็ คู่บาเพิ่น,นกินขา่าวกินน้ำกันซันข่าวซันน้ำกันมือระเทือแต่ว่าคันเท้เาเม่นคันเท้าอ่าบอสบ,บายแล้วก<อ>็เท้าก็สามารถกนินกินได้อ่ะข่าวน้ำเพิ่นกับอนุโลมให้นะ,อนนะบอได้ถึงขันว่าต้องอดต้องน,นั่นเลยเ <c oughs> พิ่นอนุโลมให้เนาะลกูกไข่ไข่จิบ บริตตีดีนะเนป็นบัดนะว่าสิโยไซมองไดธรร้ธรรมชาติเนาะแม่นธรรมชาติธรรมชาติกินข้าวแล้วเป,าาวป,วปล่เจาา้านี่ยังยังบ่ได้กินสวยหน่อยหมดแล้สวยเพื่อนเนาะทัำยางอืมมาพอดีเมื่อวานนี่ว่าสิต่าเอาเตียงนั่นแหละท่า บ่ถ่าบ่ไว้บ่เมื่อก่อนเมื่อวานนี่เพิ่นมาคั่เพราะเพิ่นก็ะบอกยุ่เพิ่นก็ว่าโอ้ยันมีเวียกแนวสื่อเนวอยังไปหาซื้อสิ่งของลายสิ่งลายยางเพิ่นว่าเั่นเฝ้าก็เมื่อก่อนเ้อเพิ่นว่ทางนี้ก็เฝ้าอยู่ในหนึ่งแล้วบ่เพราะว่าอ่ามันคั่เลยเนาะเมื่อรับลูกอ๋เต่ามาแตงทำทงเฮียนเมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้ถ่าเพิ่นบ่ได้ถ่าอันมอบเงินให้เพิ่นนี่แหละสื่อเศรา ับลืมคิดไปเมื่อวานนี่คิดว่ามือวันศิลนั่นแหละวันศิลนี่ส่วนรายพวกอาเพิ่นเฮ็ดวิเศษงานเพิ่นกรบโบยากเฮ็ดปันใดน,นะบ้านเอาเนาะเจาะนามเจาะในเพิ่นกรบโบยากเฮ็ดล,ลืมคักลืมเนี่ยเมื่อวานนี่ถ้าเาได้ยินเนี่ยถ้าเราได้ยินอ่าเมื่อหอนเฮือน เมียว่าวโอ้วันสินได้เห็นมันนี่บ่มีบ่ไปซื้อขนมปังบว่ว่าสั่งโอ้ยเืยพ่อจังว่าเมนเนะไปเฮือนต้องปลาทาสร้างมาจ่อหน้าเบิดมือว่ะไม่มาเด้เม<อ>นมันสินใหญ่แน่เมื่อวานนี้นะเอาแบบลืมคิดไปกกะ,กะว่าอยู่เนาะในคลิปมือเศร้ามือตอนเศร้าสมเจ้าลงไปเยี่ยมมันคุบาเ์นี่คอยกะว่าอยู่แต่ว่าลืมชนมือโอ้กินข้าวเม็ดบ้านน่ะ อยากินเจ้ากินเองเจ้ากินเองกิย่างริงแท้กินเองอกินมันถ่ฮย้ากิน้อนบวกินนั่นแหละกูแท้เนี่ยกเท่านีะกินละเดียวคนหนึ่งสามปีพนหนึ่งนี่แปดเดือนนี่กำลังมึนแปดเดือนนี่เไยูซือหักยางมาท่านได้หรอ คั้นกิ่งแบร์นะผู้ดีเอาอยากนะพูดีอะไรก็อะไรลูกชายพูดพดีก็อะไรแนนติดอันข่อยอยากได้ผู้หญิงต้คนแรกเป็นผู้ชายอยากได้ลูกผู้หญิงทางเนี้ยเนี้ยนยิงผู้ช <c oughs> ายแนน <c oughs> บัดว่าอยากได้ผู้หญิงก็เลยว่าเอาแบบมันห่างกันสามปีแล้วกลับมาเป็นผู้ชายอีกบัดนี้พ่อบัดนีน้ แล้วเฮาชิ้นเดียววางมันบุเป็นบุเป็นจำพี่เขาพูนิ่งบุไซกะบุเป็นอยังดอกแต่ว่าหากเขาก็ได้ได้ผู้ชายเนาะเขาก็อยากได้ผู้หญิงอีกผู้นึงนะบัดเอาไปเอามาบัดเป็นเถิกบัดซองก็เรื่องอ่ะง่ายมากอ่ะเป็นคนดีขอแค่เป็นคนดีว่ะพูญิงผู้ชายกะยามันบางที้ชายนี่เขาเห็นลูกหลานเนี่ยนะอยู่ในบ้านยามเห็ดไทยเห็ดนานี่เก่งกว่าผู้หญิงอีกไทยนาก็ได้ล็กก้าดำหน้าได้เบิดหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ เป็นตถทุกอย่างนี่ผู้หญิงกับขัน่าถือผู้มันกี่ขันกับพ่อแห้งไหนออถือผู้กี่ขันเนี่ยกับโอ้คือเห็นลูกเห็นลานบางคนนี่สวยเสร็จสวยเพ่นง่ายจังย่างมาแต่บ้านอ่าท<ส>่านสีไก่ไปช้างบ้านจากเพื่อนไก่ย่างมากเก้าโมงสิบโมงย่างย่างมาคอยหลินโทรศัพท์มาบัดนี้ผู้หญิงบางคนเปรียบเทียบขึ้นนองปลานี่ตื่นในสองโมงว่าเสาน์ถึงเข่าหามเพิ่เมือว่านีน่

เบื่องอันเนาะคือเราเป็นกาะพูนได้หนิเนาะน้องปลาเนาะก้เาเม,ม็ดบ่ห่วยมันสิอื่นลงปไปบ่ลราบราดเดียวนี่สอ,สองเทือค <c oughs> ุณบถ่ถือผู้แค่เนี่ยเทือละเม็ดนี่ว่ากินหน้าจินอีมมันแล้ว <c oughs> เอ้เพิ่นก็อ,อยากซอยนอเนาะผู้ก้าเม็ดมน้องไง กินน right? right? well, ี่บเคไปไหนเนาะกินเนาะแต่ซักนน่โอ้ยพ่อยัดเล่นลงโดดลงเฮือนมืแล้วซักหนิยามือนี่ง่า่แล้วาเนเสียงรถอ่าคือแล่นวแนบ่รดไนาเมนตเนาะมโก้พันเลนมาเี็บมางานพันในบ้าน

กรอบหนึงพอดีเนาะเต็มเต็มเลยนี่ว่าไม่ได้เราหอยเห็นเลยเธอละเธอละสองเม็ดหอยได้อยู่คั้นแบบนี้ว่าพอดีแบบกินเข่าบีมกินยาลงไประบาดนี่ไม่ขออนุญาตน้ำออกทั้งเก้าหอยไม่ได้ถือว่าเก่งเนาะไม่ไม่เฮียได้เหรอ เทือ่ระซองซองเทืออกินแต่ว่าก็บ่ได้คือเก่าค่อยสี่เม็ดนึ่เม็ดใหญ่ัใพอดีค่าคอเนาะกินเห็ดกินยาแล้วครับพักพ่อนเนอะทางนระเปกส็สิอ่าอ่ายินดีนะเมื่อกีไ้ไม่วานนี่แหละเมื่อวานนี่ไกเบิ้งในี่ขีบเปลวเตียงเพิน่นโอ้หาก็ได้เสาเนาะวะ,ะยังขาดนะพวกอิดแห่ทรายปูนน,นี่แหละเนาะเพื่เผือกเห็ดซาน พักพอนมันนี่เด้ออันนี้บ่าวเขาสิกับอ่าคุณแหละลงไปพากันเมื่อนี้ออกยางนี้คุณแหละเมื่อเตรียมตัวกับน,น้าขามไปมุกอีกแน่นี่นไปคือตุวซิดบ่าวละคือบา่บาวซิดเพิ่นบ่าวละคุณแหละอีกจกักอ่าเม่นไลมือ้อถ้าเพิน่นอ้ายเพิ่นอยากมากจีผพาเพิ่นมานย,นยังจีผ้าเพิ่นมาอยู่ไลยอ่ายังจีผ้าเพินพ่นพาเพิ่นมาแต่ไกล บางเท่เพิ่นมาบ้านท้าเพิ่นพักพรนําจักมือจักใดกะจังสิพาเพิ่นมาหาทางนองา้องตายเท่าเนาะโอเคทังเออทางกระบ่าวก็สิกลับกอดน,นะสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีเด้อโดยโดยโดย,โ,ดยโอเคน้องพี่น้องเนาะเอากระเให้น้องเพิ่นพักพรเด้อพี่น้องเด้อตกปลาตกควรน้องเพิ่นลายเป็นไดงน้องเพิ่นก็กินข้าวกินแหนมกำลังพักพรน้องเลยเนาะ กะประมาณนี้พี่น้องเลยมาดีดีโมกดีใจน้ำน้องปลาเพิ่นอ่าคือได้เห็นอ่าว่าข่าวดีอ่าเห็ดบ่อเตียงเพิ่นซื้อเสาเนาะเพิ่นจ่ายเอาเงินไปจ่ายค่าเสาเก้าเสาว่าันเพื่อนหลังบ่หน่อยบ่ใหญ่พี่น้องเลยประมาณสองห้องสามห้องเนาะอ่าเพื่ออนาคตต่อไปมีเงินมีคำก็เกาะออกไปอ่าแต่ว่าตอนนี้ทั้งเห็ดเพื่อนนี่กะ ได้แต่เสาพีนน่น้องเลยเนาะได้แต่เสากระทันได้แต่เสาแต่ว่าผู้ใหญ่ทางดาอยากซอยน้องลูกป่ากันนี่แหละพี่น้องเลยรายละเอียดเนาะต้นคลิปหรือว่าถ่ายคลิปเด้อพีนอน่น้องเด้อเนาะผู้ใหญ่ติดตอ่อซอยทางน้นองป่าพี่น้องเลยเนาะสามารถติดต่อหรือว่าช่องทางการติดต่อหาโมเดลนี่กับทางถ่ายคลิปหรือว่าต้นคลิปพี่น้องเลยเนาะผู้ใดอยากซอย เป็นวัตถุสิ่งของเงินคำย่างหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลยเนาะน้อ,นองลูกป,าป่าเพิ่งยังท่านได้อบอกว่าสิเป็นทางใดกด็ดีทางไหนกด็ดีเนอะพี่น้องเลยเนาะขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกคนเนาะที่เบิ่งแล้วกอาอยากซอยน้องเพิ่นจะสามารถติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเลยเนาะทางนี้ทางนั่นตุ๊เด่น,นจะเสียด้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บมเห็นกษติกอตัวจบคลิปก่อนไม่เจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี